กินข้าวกันจ้ะ ผักผักสลัดว่าจะเอามากินอันนี้ เพราะว่าผักมันไม่มีแล้ว ผักมันหมด อืม วันนี้ ทอด ทอดปลาส้ม ทอดปลาส้มกับ ยำ ยำหน่อไม้ดอง เออ แล้วก็มีเห็ดหูหนู หอมหัวใหญ่ ปีกา และดิด ผักบุ้งผักบุ้งบ้านเราเนี่ยลวก แล้วก็หน่อไม้ฝรั่งถั่วพูแค่นั้นเนี่ย หุง นึ่งข้าวเหนียวกิน เนี่ยข้าวเหนียว อันเนี้ยนิ้วนุ่นิ้ว มันประมาณลิตรนึง เนี่ยข้าวเหนียว เราก็ เอา <coughs> แช่ข้าวเหมือนเราจะนึ่งข้าวเหนียวปกติธรรมดาเลย แต่ว่าใครสนใจไอ้กระติบอันเนี้ยเด้อ เนี่ย สองร้อยห้าสิบ บอกเด้อ ง่าย เราไม่ต้องมัวมานั่งฝัดเอา เอาอันเนี้ยใส่ลงไปในหม้อข้าว เราแช่ข้าวประมาณชั่วโมงนึงใช่ไหม แล้วเราก็เทข้าวใส่ลงไป แล้วก็ใส่เอาน้ำเติมไปหม้อข้าวเนี่ยประมาณเนี้ย น้ำเติมไปหน่อยนึง ประมาณ สิบห้านาทีมันก็สุกแหละ แล้วมันก็มีฝาให้ด้วย มีฝา เวลาเราจะกินนะ แล้วก็ออกจากหม้อข้าวหม้อหุงข้าวไฟฟ้าเรานะ เออ แล้วก็มีฝาให้ปิดให้ มันก็เป็น เป็นก้อนเหมือนข้าวเหนียวบ้านเราเนี่ยเนี่ย อืม โอ้ย โทษจ้ะ เดี๋ยว ไอโฟน จะพัง <coughs> เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะไปล่าโปเอจะไปล่าโปเกมอนกับเขา มาเด้อ ปลาส้มนะ อืม ใส่พริกไล่นะ หน่อไม้ดองบ้านเรานะหน่อไม้ส้มนะ พริกก็หอมคั่ว เห็นหนู หอมแดง หื่นดิ กินให้อยาก <coughs> ก็หิวข้าวนำกัน เออ นิวลงคิดมา <coughs> ยังเห็นเห็นอยู่เลยว่า ยังไม่ค่อยไม่ค่อยชอบกินอะไรที่เป็นหมูอะไรสักเท่าไหร่ อยากกินพวกแบบนี้มากกว่า แฟนจะรู้ ไม่มีผักไม่กินข้าว วันไหนไม่มีผักอะชวนกันไปละ ว่า ผักเธอหมดแล้วนะ อืม พามันไปซื้อผัก วันไหนหมดดีแท้ๆเลยหมดเกลี้ยงตู้เลย เอารถยนต์พาไปแต่ไหนยังมีอยู่ นิดหน่อยๆแต่ว่าเราอยากกินอย่างอื่น เดินไปกัน เพราะมันไม่ไกล ประมาณห้าร้อยเมตร อืม ว่าขอบคุณ <coughs> น้องคนที่ติดตามทาง YouTube นะ มาคอมเมนต์ใน YouTube ทุกมื้อทุกมื้อ <coughs> จักน้องหรือพี่ดอก อืม ชื่อแบบ ชื่ออะไร F แล้วก็ N อ่ะ ตัว F แล้วก็ N E E นะ ลูกผู้หญิงสองคนน่ารักน่ารัก อืม มาคอมเมนต์ทุกวันทุกวัน เวลานิวเอาคลิปลงนะ <coughs> มีคนเข้าดู เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยแปดร้อยแล้ว ถ้าเกิดมาดู หนูจะเอาลงเฟซด้วยไง แฟนเพจ เอาลงเพจ ลงเฟซมันก็จะเห็นไม่ค่อยชัด ถ้าดูใน YouTube ไปชัด อืม อยากกิน <coughs> ยำหน่อไม้ ก็เลยซื้อหน่อไม้ดอง ฟินแลนด์มา ถุงถุงเล็กๆ <coughs> ตอนนี้แหละ มาฝรั่ง กินเยอะๆผักแล้วไม่ต้องกลัวไม่อ้วนเด้อ กินหมูกินไก่นะอ้วน เป็น ภูมิต้านทานให้เรานำเอ้า คนกินผักหลายๆไม่ต้องกลัวเด้อโรคนะ ลูกคนไทยเนาะชอบกิน อาหารอีสานนะ ข้าวเหนียวติดมือมา แปลกนะครอบครัวเนี่ยเป็นคนไทย ไม่พูด ไม่มีใครพูดลาวเลย ยังไม่ชอบกินกะทิชอบกินปลาร้า อืม อร่อยที่สุดปลาร้านะ มันจะเป็นปลาร้าตัวปลาร้าไหปลาร้าต้ม กินหมด มีกินไม่มีกินกินหมด แต่ก็กินเยอะไม่ดี ภายในเรานะผู้หญิงอะ คนมากินปลาร้าหลายๆต้องไอเนี่ย รู้จัก ดูแลตัวเองด้วย อิ่มจ้ะ เอาไว้ โซยตอนเย็น อาจจะไม่เหลือถึงเย็นก็ได้นะ เล็มไปเล็มมาหมด หน้ามาดอง ไปแล้วจ้ะ แซ่บๆ